ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้เรามีที่ เพิ่มยอดแชร์ คลิป TikTok นะคะ ในเว็บไซต์ที่เราจะแนะนำนะคะ สามารถคลิกลิงก์ได้ที่ด้านล่างวิดีโอเพื่อเข้าใช้งานได้เลยค่ะ ถ้าเข้ามาแล้วนะคะ ใคร ผู้ใช้งานใหม่ต้องการที่จะสมัคร ก็สามารถมาที่เมนูนี้ได้เลยค่ะ เข้ามาแล้วนะคะ ก็จะมีชื่อผู้ใช้อีเมล รหัสผ่านให้เรากรอก แล้วก็กรอกให้ครบถ้วนนะคะ จากนั้นอย่าลืมกดฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยค่ะ แล้วกดสมัครใช้งานได้เลยค่ะ หรือถ้าหากใครมี Gmail Google นะคะ ก็สามารถล็อกอิน Gmail Google ได้เช่นกันค่ะ เมื่อเรามีบัญชีผู้ใช้แล้วนะคะ เราก็สามารถลงชื่อเข้าใช้ได้เลยค่ะ เข้ามาแล้วนะคะ ก็จะมีแพลตฟอร์มให้เราเลือกใช้บริการมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไอ จี YouTube TikTok แล้วก็แพลตฟอร์มอื่นๆนะคะ วันนี้เราจะมาใช้แพลตฟอร์ม TikTok กันค่ะ หมวดหมู่นะคะ ก็จะมีให้เราเลือกมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดวิว เพิ่มยอดผู้ติดตาม เพิ่มหัวใจ แล้วก็อื่นๆค่ะ วันนี้เราจะมาเพิ่มยอดแชร์กันค่ะ บริการนะคะก็จะมีให้เราเลือกมากมายเลยค่ะ ต่างกันที่เรทราคาและก็เวลานะคะ ลิงก์นะคะ เราก็ไปนำลิงก์คลิปที่เราจะต้องการเพิ่มยอดแชร์กันเลยค่ะ จำนวนนะคะก็สามารถใส่จำนวนได้ตามที่เราต้องการเลยค่ะ แล้วก็จะขึ้นเวลาเฉลี่ยนะคะ แล้วก็ค่าใช้จ่ายค่ะ จากนั้นกดสั่งซื้อได้เลยค่ะ เมื่อสั่งซื้อเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะขึ้นคำว่าได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วค่ะ ต่อไปนะคะ ใครที่ต้องการดูประวัติการสั่ง แล้วก็มาที่เมนูประวัติการสั่งซื้อเลยค่ะ ประวัติการสั่งซื้อนะคะ ก็จะมาขึ้นออเดอร์ของเราตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นเลขออเดอร์นะคะ แล้วก็วันที่ แล้วก็เวลาที่เราทำการสั่งซื้อค่ะ ลิงก์ตรงนี้นะคะ ก็อย่าลืมเช็คเพื่อความถูกต้องด้วยค่ะ ด้านล่างก็จะขึ้นสถานะค่ะ ตอนนี้สถานะขึ้นว่ารอดำเนินการอยู่นะคะ ต่อไปใครเป็นผู้ใช้งานใหม่ต้องการที่จะเติมเงินสามารถมาที่เมนูเติมเงินได้เลยค่ะ ก็จะมีให้เลือกทั้งหมด สาม ช่องทางนะคะ ช่องทางที่หนึ่งก็จะเป็นช่องทางสแกน คิว อาร์ Code พร้อมเพย์สามารถสแกนได้ทุกธนาคารค่ะ ช่องทางนี้นะคะ เมื่อเติม ห้าร้อยบาทขึ้นไปก็จะได้โบนัส ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ หรือเราต้องการเติมเงินเท่าไหร่นะคะ เราสามารถใส่จำนวนก็ กดเติมเงินได้เลยค่ะ ก็จะมาขึ้นหน้า คิว อาร์ Code ตรงนี้ให้เราเพื่อที่จะสแกนจ่ายแล้วก็เติมเงินได้เลยนะคะ ช่องทางที่สองก็จะเป็นช่องทาง True Money Wallet ค่ะ ช่องทางนี้เราก็ใส่จำนวนเงิน ค่ะแล้วก็จะขึ้นค่าธรรมเนียมเพิ่มเติม แล้วก็ยอดรวมทั้งหมดค่ะ และช่องทางที่สามค่ะ ก็จะเป็นช่องทาง Cryptocurrency ค่ะ สามารถเติมได้ทั้งสกุลเงินไทยแล้วก็ต่างประเทศเลยนะคะ หากใครพบปัญหาต้องการติดต่อแอดมินว่าจะเป็นปัญหาออเดอร์ล่าช้า ปัญหาการชำระเงินก็สามารถมาที่เมนูนี้ นะคะ เราก็จะมาเลือกหมวดหมู่ของปัญหาค่ะ แจ้งปัญหาใส่เลขออเดอร์ ใส่ข้อความแล้วก็แนบไฟล์รูปภาพได้ด้วยนะคะ จากนั้นก็ส่งตรวจค่ะ และหากใครต้องการดูบริการทั้งหมดนะคะ เพื่อใช้งานในครั้งถัดไปก็สามารถมาที่เมนูได้เลยค่ะ ก็จะมีบริการให้เราเลือกอ่านมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์ม Facebook TikTok ไอ จี หรือว่าแพลตฟอร์มอื่นๆค่ะ ตัวอย่างเป็นแพลตฟอร์ม Facebook ค่ะ ก็จะมีชื่อบริการให้เราได้อ่านนะคะ แล้วก็จะขึ้นคำสั่งซื้อขั้นต่ำคำ แล้วก็ด้านหลังสุดนะคะ จะเป็นคำอธิบายของบริการนั้นๆค่ะ เมื่อเรากดเข้าไปแล้วนะคะ ก็จะมีรายละเอียดให้เราได้อ่านก่อนที่จะใช้งานในครั้งถัดไปได้นะคะ ต่อไปนะคะ ใครที่ต้องการแนะนำเพื่อนก็สามารถมาที่เมนูแนะนำเพื่อนได้เลยค่ะ เราก็จะมาคัดลอกลิงก์นะคะ เพื่อส่งไปให้เพื่อนมาใช้งานได้เหมือนกันค่ะ หากเพื่อนกดเข้าใช้งานเว็บไซต์นะคะ เราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นถึง สามเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ต่อไปนะคะ เราไปดูคลิป TikTok กันดีกว่าค่ะ ตอนนี้นะคะยอดแชร์คลิปนี้ เจ็ด คนค่ะ เราจะทำการ refresh ค่ะ ยอดแชร์ของเราก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ขึ้นมาที่ ห้าสิบเก้า ยอดแชร์เลยค่ะ ถือว่าเป็นบริการที่ดีแล้วก็รวดเร็วมากค่ะ สำหรับใครที่สนใจใช้งานเว็บไซต์นี้นะคะ ก็สามารถคลิกลิงก์ได้ที่ด้านล่างวิดีโอเพื่อเข้าใช้งานได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ